มารพันมือถืออาวุธสุดพันลึกขี่ช้างศึกครีเมฆละ จะห้ามหันยกเสนาหอกก้องฟ้า มาประจันไม้ฟาดฟันภักวันให้บรรลัยจอมมุนีประทับระงับจิตนิ่งสนิทพระทัยมันมีหวั่นไหวอาศัยทานบารมีฤทธิไกร บันดาลให้พระทรงพบสยบมารขอเดชะชัยชนะ พุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแด่เราท่านทั่วทั่วทุกตัวตน อลวกะยักษ์ร้ายใจฉกาจไม้พิฆาตจอมุนีให้ปีปนตลอดคืนยันรุ่งมุ่งผจญทรงใช้ความอดทนสู้เหตุการณ์ขอเดชะชัยชนะ พุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแด่เราท่านทั่วทั่วทุกตัวตน ช้างตกมันหันใส ดุจไฟป่าร้องแปรนแปรนแล่นมา กลางถนนไม้ขยี้บี้บทพระทศพลตรัสพ่ายมนเมตตาพระทรงญาณขอเดชะชัยชนะ พุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแด่เราท่านทั่วทั่วทุกตัวตน โจรทนงองคุลิมานหานกล้าสองมือคว้าดาบชูสู่สะทนวิ่งไล่ล่าตถาคต ทศพลสิ้นสามโยชน์อดทนมุ่งราวีพระมุนินชินสีไม่มีคลาดย่างพระบาทปกติ ตามวิธียิ่งไล่ยิ่งห่างหันในทันทีพระทรงมี ฤทธิ์วิเศษพระเด็จผ่านขอเดชะชัยชนะ พุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแด่เราท่านทั่วทั่วทุกตัวตน
พุทธศาสนิกชนในละแวกใกล้เคียงที่นำปิ่นโตมาถวายพระคุณเจ้า นั้นก็ให้นำไปที่ศาลานะครับ หลังจากหล่อเทียนพรรษาเสร็จพระคุณเจ้าวัดปากจ่าวัดบ่อว่าและก็วัด
อธิษฐานไปมั่งเวลายอดเทียน
เธอเสียกันไปเลยนะไม่บายเลย
ไม่ต้องรีบไรนะครับไม่ต้องรีบไรเดินมาให้ตรงตาก่อนก่อนไร เดี๋ยวจะได้เพื่อนเขา
อันนี้รบกวนอยู่แล้ว
คิดถึงวันผ่านมาน้ำตามันไหล คิดถึงคนห่างไกลไม่เคยลบมา จากป่าเข้าลำเนาและมวนปรึกษา เปลี่ยนเป็นภาพเมืองฟ้ารุ่งเรืองวิไล รู้มั่งไม้มีคนเดียวได้คิดถึง ยังรำ